ดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เรามาเรียนในบทที่2นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ มีใครทราบไหมคะว่าวัฏจักรในชีวิตของสัตว์เนี่ยคืออะไร วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยคือ เมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ขนาด มีการเจริญเติบโต และก็สามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ จนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ได้ค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตค่ะ เพราะสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นสิ่งที่สามารถเป็นไง เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ แล้วก็ออกลูกออกหลานได้ใช่ไหมคะ เมื่อสัตว์เกิดมาเนี่ย มันก็อาจจะออกมาจากไข่หรือบางชนิดเนี่ยก็จะออกมาเป็นตัวเลยนะคะ ซึ่งเมื่อออกมาแล้วเนี่ยก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆแบบนี้เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ เพราะฉะนั้นวัฏจักรของสัตว์เนี่ยแบ่งออกได้เป็น2ประเภทด้วยกันนั่นก็คือ วัฏจักรของสัตว์ออกลูกเป็นไข่และวัฏจักรของสัตว์ออกลูกเป็นตัวนั่นเองตัวอย่างออกลูกเป็นไข่ ออกลูกเป็นไข่ มีอะไรบ้าง มีจระเข้ เต่า ผีเสื้อ นักเรียนล่ะคะ นักเรียนรู้จักสัตว์ชนิดใดบ้างที่ออกลูกเป็นไข่ ไก่ใช่ไหม นักเรียนบ้านใครเลี้ยงไก่บ้าง ไก่ออกลูกออกมาเป็นอะไรคะ ออกมาเป็นไข่ มีอะไรอีกคะ นก เนาะ นกกระจอกเทศ ปลา ใช่ไหม มีอะไรอีก มีอะไรอีก มด ก็จะออกลูกเป็นไข่นะคะ คราวนี้เรามาดูวัฏจักรของสัตว์ออกลูกเป็นตัวกันบ้าง สัตว์ออกลูกเป็นตัวมีอะไรบ้าง เช่น สุนัข หรือว่า โลมานะคะ นี่จริงๆแล้วโลมาบางคนเรียกปลา เอ้า ปลา ไม่ใช่ปลาโลมาเหรอ ปลาโลมาไม่ออกลูกเป็น ไข่เหรอ ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้ว โลมาเนี่ยไม่ได้เป็นปลานะคะ เราเรียกมันว่าโลมาเฉยๆก็ได้ เพราะว่าโลมานั้นนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ จะออกลูกออกมาเป็นตัวเล็กๆเลย มีอะไรอีกคะที่ออกลูกเป็นตัว แมว บ้านใครเลี้ยงแมวบ้างเอ่ย แมวก็จะออกลูกมาเป็นตัว นี่ครูวาดเหมือนแมวไหมนี่ มีอะไรอีกคะ หมู หมูก็ออกลูกเป็นตัว ต่อไปเรามาดูในส่วนของ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ออกลูกเป็นไข่เนี่ย เราก็แบ่งออกเป็น2แบบด้วยกัน นั่นก็คือเป็นไข่แบบ3ระยะ แล้วก็ออกลูกเป็นไข่แบบ4ระยะ แบบ3ระยะเนี่ยก็จะประกอบด้วย ตอนแรกก็ออกมาเป็นไข่ก่อนนะคะ พอระยะที่2เนี่ยก็จะ แตกออกมาเป็นตัวอ่อน แล้วก็จะพัฒนาไปเป็นสัตว์ โตเต็มวัย แต่ถ้า ออกลูกเป็นไข่แบบ4ระยะเนี่ย ก็จะ ออกมาเป็นไข่ก่อน ไปเป็นตัวอ่อน แล้วก็ถึงจะไปเป็นดักแด้นะ ดักแด้ แล้วก็จึงพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัยนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ นี่ไก่ ตอนแรกก็จะออกมาเป็นไข่ก่อนใช่ไหมคะ พอเป็นไข่เสร็จแล้ว เมื่อแม่ไก่ฟักไข่ก็จะออกมาเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ แล้วก็เมื่อได้รับอาหารน้ำ ก็จะโตไปเป็นไก่นั่นเอง มาต่อมาเรามาดูวัฏจักรของเต่าค่ะ เต่าตอนแรกเป็นไง ก็ออกมาเป็นไข่ ไข่แล้วก็ ฟักออกมาเป็นตัวอ่อนนะคะ หรือว่าลูกเต่านั่นเอง พอเมื่อโต ลูกเต่าก็จะลงทะเลไปค่ะ เรามาดูวัฏจักรสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ แบบที่มี4ระยะ 4ระยะ ก็คือ 1 ก็จะออกมาเป็นไข่ก่อนนะคะ แล้วก็ ฟักออกมาเป็นตัวอ่อน อันนี้คือวัฏจักรของแมลงปอนะ เป็นตัวอ่อนแล้วเนี่ยก็จะเป็นไง เป็นดักแด้ แล้วก็พัฒนาไปเป็น ตัวเต็มวัยนั่นเอง หรือว่าแมลงวัน แมลงวัน เริ่มแรกเนี่ยก็จะออกมาเป็นไข่ก่อนเช่นเดียวกัน เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะเป็นไง เป็นหนอนกระดึบกระดึบนะ อยู่ในเศษอาหารนะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปก็จะไปเป็นดักแด้ นี่ เป็นดักแด้ แล้วก็ พัฒนาไปเป็น แมลงวันนั่นเอง มาต่อมาเรามาดูวัฏจักร ของสัตว์ออกลูกเป็นตัว ออกลูกเป็นตัวก็คือจะเริ่มจาก เมื่อตัวเมียนะคะตั้งท้อง แล้วถึงเวลาคลอดลูกเนี่ยก็จะออกลูกมาเป็นตัวอ่อน เมื่อได้รับน้ำได้รับอาหารเนี่ยก็จะพัฒนาไปเป็นโตเต็มวัย นั่นเอง นี่ เช่นม้า วัฏจักรชีวิตของม้า แม่ม้านะคะ เมื่อตั้งครรภ์เนาะ ก็จะออกมาเป็นลูกม้าตัวเล็กๆ เป็นตัวอ่อนนะคะ เมื่อได้รับน้ำได้รับอาหารเนี่ยก็จะ โตไปเป็นแม่ม้านั่นเอง คนก็เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน ตอนเด็กๆเราเป็นไงคะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง เมื่อเราได้รับน้ำรับอาหาร พักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วเนี่ย เราก็จะเติบโตไปเป็น ผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ทีนี้ ถ้า วัฏจักรของสัตว์เนี่ยบางช่วงเนี่ย ถูกทำลายนักเรียนว่าจะเป็นยังไง สัตว์ก็จะไม่สามารถ ขยายพันธุ์แล้วก็ ดำรงชีวิตอยู่ต่อได้ใช่ไหม หรือว่าบางสายพันธุ์เนี่ยก็อาจจะ เป็นยังไงคะ สูญพันธุ์ไปนั่นเอง ทีนี้ เราก็ควรที่จะไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ หรือว่าไม่ควรจับตัวอ่อนนะคะ มาทำอาหาร หรือไม่ควรจับสัตว์ในฤดูวางไข่ค่ะ เพราะว่าก็จะทำให้สัตว์เนี่ย สูญพันธุ์ไปนั่นเอง วันนี้มีใครไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูก็มีใบ กิจกรรมที่ 2.2 เนาะ เดี๋ยวครูจะส่งให้ในไลน์นะคะ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถ ทักไลน์ส่วนตัวครูนะคะ มาสอบถามได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ